ถึงตอนนี้ละเอาต่อต่อต่อ อะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเหี้ย กูบ้าอะไรวะกูนะ เสียงอะไรวะข้างบนนะ เห็นแก่ตัวมากเลยกูเหี้ยไปช่วยเขาก่อน ขึ้นไงวะ เปิดไม่ได้อะ
What have we got here?
โอ้ผลไม้เพียบเลยครับ มีตังอยู่ในนี่ด้วยไอ้สัสเลย ร้องอยู่นั่นแหละไอ้สัส ว้าวของเพียบเลย โอ้รวยแล้วจ้ารวยแล้ว ร้องอย่างกูไปช่วยหรือให้กูไปตายไว้สัตว์ร้องอยู่นั่นแหละ ของเก็บของเก็บของอะไรเอ่ย ตัวเหี้ยอะไรวะ
Poor sods. Can you believe this?
ตัวเหี้ยอะไรวะ มันเป็นเนื้องอกเหรอไอ้สัตว์ ห้าสี่ สามสองหนึ่งศูนย์ เมื่อกี้อยู่นี่ครับ อ่ะเมื่อกี้โดนที่อะไรวะ โอ้ เมื่อกี้มันเป็นผี พรีชีพนี่หว่าดูดิ โหนึกว่าเป็นเนื้องอกไอ้สัส
Come on, Daddy needs some new shit.
เฮ้ยกูเจออีโต้ ว้าวของดีระดับ ของดีระเดิบ เดี๋ยวก่อน มีดกูนี่แรงกว่าเพราะกูอัปเกรดมาเอานี่ไปก่อนครับ กูชอบผามากเลยครับ เฮ้ยไม่ตาย ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก แต่คำเดียวมึงก็วางอะนะ ขับได้ด้วยเหรอ ขอบคุณมากครับ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ แล้วก็ไม่บอกกันว่าขับได้ โอ้ยกระจกแตกโอ้โห เออ เจ๋งมากเลยเหมือนฟาคายมากเลยครับ level up แล้วครับ เชี่ยอะไรวะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย กด F ลงใช่ไหม เมื่อกี้พวกใครวะ โหมาเต็มเลยวะ ถอยหลังชนแม่งเลยสัตว์ หรือว่ากูถอยหลังไปก่อนนะ แบบใจเย็นดิ หาทางชนพวกนี้อยู่ป้าบเขาให้
Over here!
ปรับอี
I'm stuck here! Help me!
มานี่เลย โอ้โห โอ้ยปิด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  ปรับไปต่อ
And stay down! Thank you so much.
เย่ โอเคครับ ไงพวก ไม่ได้ไหมเป็นไงบ้างใครวะเนี่ย
Here, take this. Please. I have to go find my family now.
ไปกูปะล่ะ มา มาดิ ไอสัตว์ไม่มา ได้แปดร้อยโทเค็นครับ แปดร้อยเหรียญครับโอ้เจ๋งมากเลย อ๋อซิ่งครับซิ่งแล้วซิ่งแล้ว ดิบดิบดิบ ลงไปข้างล่างใช่ไหม เข้าไม่ได้อ๋อเนี่ย ว้า โอ้โหเพียบเลยจ้าบ เพียบเลยจ้าบโคตรเกิดเอฟ กับผีตัวอื่นนะ มึงต่อยไข่กูเหรอฮะ กด J J คืออะไรวะ จอย จอยใครอ่ะ เอ้ายิบหายละ เอ้า
เฮ้ยช่วยด้วย
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่าง
ชิบหายเขาบอกกด J กูกดมา
ใครอ่ะ
ใครวะ
ไม่รู้เหมือนกันเล่นเล่นด้วยกัน
เอามาวะชิบหายละ
เฮ้ยเดี๋ยวติด
ใครวะเหี้ย
เกม
โอ้โหโคตรผี
เราไม่เล่นกูเล่นแล้วเนี่ย
เอ้ย
เชิญกูมา
โอ้ย
นี่
กูก็ไม่เห็น
อยู่กับใครครับ
ใครครับ
ฮะ
ใครครับผม
ใครครับผม
อยู่กับคนที่คุณก็รู้ใคร
ใครวะ
ใครวะ
จะไม่รู้เหมือนกัน
อัดคลิปอยู่เนี่ย
คลิปอยู่เนี่ย
ชิบหายแล้วไปไหนวะเนี่ย
ไปไหนวะ
นี่ไงเดินตามไปหาเครื่องหมายตกใจในแผนที่อ่ะ
ก็ตามไปเลยเนี่ย
ตามไปเลยเนี่ย
มีคนตามมาข้างหลัง
คนตามข้างหลัง
บอกโนซอมบี้
โนซอมบี้
ผมมีกี่ตัวเนี่ย
โอ้ยเต็มหน้าเลยสัตว์ อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
เออเราเจอคนใครไม่รู้ฮะ แม่งได้ยินเสียงตัวเองนั่นโคตรน่าเกลียดเลยโอ๊ย
เรื่องมึงจะเล่นไหมเนี่ยไม่เล่นกูเล่นแล้วนะ
มึงก็ชวนมา
มันชวนได้ที่ไหนล่ะไม่นี่อ่ะ
ชวนมาแล้วทำไงวะ
อะไรนะ
แอดลบลบได้แอดใหม่ไหม
เลอะเทอะอันนั้นเลอะเทอะ
ใครลบใครลบกูลบเองก็ได้
ช่วงไม่ต้อง
เราเจอผู้โชคดีครับ
ไม่มึงอะลบ
ชิบหายโอ้โหผีเหี้ย
เอ้ยยังไม่มีมีด
โอ้โอ้ยโอ้
ลบไงวะช่วย
สัตว์
แล้วไม่บริหารรายการเพื่อน
ไปไปฝั่งนู้นเลยเหรอ
ฝั่งนู้นเลยเหรอ
แก้ขัดแล้วก็ลบ
ใช่นี่ต้องเข้าไปฝั่งนู้น
บริหารไง
โอ้ยชิบหายแล้ว
โอ้ยชิบหายแล้ว
ทำยังไงวะเนี่ย
ทำยังไงวะเนี่ย
ไอ้นี่อันนี้คน
ใครวะ
คน
ใครวะ
ตั้งค่า
คนคน
ยิงยิงแม่งเลยไหม
บริหารรายการ
ไอ้โจ้กูปิดไม้แล้วนะ
แล้วก็
ดูรายชื่อที่บล็อก
ตอนนี้เราเจอคนนะฮะใครก็ไม่รู้แล้วผม
ลบแล้วแอดมาดิ
โอเค
นายนายนาย cast เกมอยู่เหรอ
ครับผม
ครับผม
เฮียสัตว์ตกใจเจอใครวะ
ใช่เหรอ channel ของใครอ่ะ
ฮะ
ฮะ
channel อะไร
อะไรวะ
อะไรวะ
channel YouTube อ่ะ
นี่เดี๋ยวพิมพ์ให้
นี่เดี๋ยวพิมพ์ให้
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิด
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิด
Guy wasn't much help, but he said there's a road that goes to Henderson.
มันไม่ให้เราเข้า
จะไปไหนวะเนี่ยกู จะคุยตั้งนานชิบหาย
คุยตั้งนานชิบหาย
ไปจุดแดงเหมือนเดิม เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมีดก่อนมีดนี้เริ่มไม่ work แล้ว อ้าว มีดแลกูไปไหนวะเนี่ย
มันเล่นจอยกัน
อ้าวหา
มัน
ได้
จอยกันได้
ใช่
หาย
เอาอยู่นี่ ปะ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 
โอ้โหไกลว่ะ
โอ้โหไกลว่ะ
ไป
อยู่ร้อยร้อยร้อยกว่าเมตรเอง อยากไปร้านซ่อมปืนจุงเบย
โอ้โหซอมบี้
โอ้โหซอมบี้
ไอ้อ้วน
ลุมโซม
ลุมโซ
โอ้โหแค่กระทืบเป็นขาขาดเลย
โอ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยแรงหมด
แรงหมด
เต็มตีน
เต็มตีน
แดก
แดก
อืม
เฮ้ย channel YouTube channel อะไรนะ
เห็นชื่อป่ะเห็นชื่อป่ะ
เห็นชื่อว่าเห็นชื่อว่า
ตาม Mister Metal Player อะไรเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
add Steam เราไปหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจบดีก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจบดีก่อน
ไป
เดี๋ยวออกไปจาก
ไป
ไอ้มุมนรกนี้ก่อน เดี๋ยวไปทำการเพิ่มเพื่อนกัน โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยติดติด โอ้
ไปไงต่อนะอ๋อฝั่งนู้น
ไปไงต่อนะอ๋อฝั่งนู้น
โอ้โหเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ปีนด้วยสัส
ปีนเลยสัส
อยู่ไหนวะ
เร็ว
โอเค
โอเค
โอ้โหมีปีน
โอ้มีปีน
หินด้วย
หินด้วย
เออทำไมกดปีนไม่ได้อะ
กด F กด F
กด F กด F
อุ้ย ใครวะ
ใครวะ
ซอมบี้เหรอ
ซอมบี้เหรอ
ฟันก่อนละ
ฟันก่อนละ
ทำชำแหละศพ
ทำชำแหละศพ
ชำแหละ
ชำแหละ
ตัดหัว
หัว
ยี่มันฟันชำแหละได้
นี่มันฟันชำแหละได้
ลองหมดแรงนะ
หายแรงหมด
หายแรงหมด
เปลี่ยนมีดกัน
เปลี่ยนมีดกัน
แป๊บนึง
แป๊บนึง
หายละ
อยาก
หายละ
อยากหาที่ซ่อมอยากหาที่ซ่อมของ
เยได้คอนสับปะรังเค
เดี๋ยวได้สับปะรังเค
Overrun.
ต่อวะฝั่งนู้น
ต่อวะฝั่งนู้น
โอ้โหย ชิบหาย เพียบเลย
เพียบเลย
ผมไม่เกินใจหรอกไป
คนละสองตัวจัดไป
คนละสองตัวจัดไป
โอ้โหมามาสอง
มาสอง
เฮ้ยไม่ยืนดูเลยวะ เฮ้ยช่วยกัน โอ้โหหัวคอมไม่จะเลือด
หัวเขาไม่อยู่ด้วย
สัตว์
สัตว์
นี่ปืนด้วยเหรอ
มีปืนด้วยเหรอ
ปืนตะปู
ปืนเดิม
เดี๋ยวนะหาเก็บลูกกระสุนขึ้นก่อน ลูกกระสุนไปไหนหมดแล้วเนี่ย
โอ้
ปูหาย
โหผี
ประตูหาย
ล่วงมาแล้ว
ลงมาแล้ว
เอาตายเอา
เอาตายเอา
เตะผี
เตะผี
เออ
อยากอยากได้ขวานอ่ะ ชอบใช้ขวาน
ไปไปไหนต่อวะเนี่ย
ไปไหนต่อวะเนี่ย
เดินตามทางไปเรื่อยๆนะฮะ
ทางไหนวะ
เราก็ไม่รู้จุดหมายปลายทางหรือไงว่าเป็นยังไง
อุ๊ย
โอ้เสียง
ตกใจ กระทืบ
โอ้ยอยากได้ค้อนว่ะ
อุ้ยเต็มหน้า
อยากได้ค้อนอยากได้ขวานเนี่ย
ไอ้ฟันไม่โดนหมดโห
ฟันไม่โดน
หมด
หมด
เฮ็ดอะไรข้างล่างอ่ะอีโต้
อะไรข้างล่างอ่ะโต้
อีโต้ใครอ่ะ
โต้ใครอ่ะ
เราไปไหนต่อเนี่ย
ไปเรื่อย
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 ๆเฮ้ยหาเก็บของนี้ดิ
ๆหาเก็บของเลยดิ
เผื่อมี
ๆเฮ้ยหาบ้านเก็บของ
เปิดมี
อุ้ยมาวิ่งอุ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยชิบ
เฮ้ยยี่สิบ
ตบเฮ้ยมีของมี
เฮ้ยมีของมี
อยู่ข้างล่างอ่ะเห็นนะ
อยู่ข้างล่างอ่ะเห็นนะ
ไปเปิดเอา
ไปเปิดเอา
โอ้โหเพียบเลยว่ะ
เพียบเลยว่ะ
ของเยอะจริง
โอ้โหเต็มหน้ากูเลย
เต็มหน้าเลย
ต่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉีดยาก่อนใจเย็น
ฉีดยาก่อนเย็น
โอ้ยล้มล้ม
โอ้ย
ต่อยกูต่อยกูก็เด้งเลย
ฉีด โอ้โห
โอ้ยเขินเขินหน้าแดง สุดยอด
เขิน ชิบหายแล้วโอ้โหเก็บตังค์
ตัวแล้วใครเขาอยู่ในกรงนั้นมั้น่ะ
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ขอเล็ง ขอเล็งแม่นๆก่อนแล้วกัน
เฮ้ยมันออกมาชิบหายเลย
ไปหาโดของกันดีกว่าปะ
อยู่ข้างล่างไง
เก็บแล้วแบบหาพวกมีดพวกอะไรเงี้ยพวกอาวุธอะ
ได้มันจะมีสุ่มได้ โหเปิดไม่เอาตังค์เหรอเนี่ย
เออเดี๋ยวอะไรอะ
โอ้เสียงเสียงแล้วเปิดลำโพงเหรอ โอ้รู้ก่อนหน้าเลยกู
โหในบ้านในบ้านกี่ตัววะเนี่ย
เฮ้ยเพิ่งเข้าไปรีบเหรอ โอ้ยข้างนอก โอ้ยอยู่ในบ้านดิ
เฮ้ยแรงหมดแรงหมด
หัวแตก
level up แล้ว โอ้ยเสียงแม่งหลอนจังวะ
โอ้โหอยู่โอ้โหมีผีฟรีชีพมา เฮ้ยเอาปืนจริงดิ เฮ้ย จิบหายแล้วตาย
ทำไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยมาเริ่มมามายิงผีฟรีชีพก่อน
ไหนไหนไหนเดี๋ยวกำลังเข้าไป
อยู่ข้างบนบ้านเร็ว เห็นปะ ยิงนี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ยิงดิ โดนปะ ยิงยิงโอ้โห กระจายขี้
ขนาดอยู่ไกลๆเนี่ย
โอ้โหเปรียบเลยว่ะ ถีบ
เดี๋ยวไปเก็บลูก เก็บลูกกระสุนคืนก่อน
เฮ้ยมีปืนด้วยเหรอ
ก็ทำ quest เอามาได้อะ
วาย ไม่เอาตังค์เหรอ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
อ๋อยังไม่ได้ คนละครึ่งด้วยหารสอง
เออ
โอ้เลือดเต็มค้อนเลย โอ้ค้อนจะหมดแล้ว เดี๋ยวปิ๊ เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธก่อน เฮ้ยมีอีโต้อยู่
ไอ้ตรงนี้มีที่ขายของ
อย่าพึ่งดิ แม่งมา ใจเย็นใจเย็น เออ โอ้อีโต้แม่งแรงว่ะ ฟันหัวขาดเลยอะ นี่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 โอ้โหสองตัวเลย อุ้ยแรงหมดช่วยหน่อยล้ม มันมีที่ขายของด้วยเหรอ
มันเป็นรังเหรอไม่รู้รังอะไรอ่ะ
โอ้ยมีของ
เฮ้ยมีของ
มีได้ตังค์ด้วย
มีได้ตังค์ด้วย
นี่ไง
ซ่อมของเอ้ยเจอแล้ว
เอ้ยเจอแล้ว
ใช่ซ่อมของ
โอ้ยตังค์มีอยู่สี่พัน
มีอยู่สี่พัน
โอ้จอร์ด
โอ้จอ
คอนไม่เอาอะคอนตีไม่แรง
ตีไม่แรง
โต้อยู่ไหนอีโต้
เปิดอีโต้
อะไร อืมกินข้าว นั่งมองเลย ยังไม่ได้กินข้าวหรือกินกับหมดไม่เหลือไก่เลยเหลือแต่น้ำ
กูถึงบอกมึงไอ้เหี้ยให้มึงแดกมึงไม่แดก
คนยังไม่อยากกินเลย
มึงไม่พูดอ่ะเหลือให้กูด้วย แล้วมึงดูดิเหี้ยเอาเอาแต่เนื้อกินหมดแล้วผักไว้
เจ็ดแค่
แค่
เฮ้ยมีมีดมีดสั้น
มีดสั้น
คุยมาที่อะไรวะเนี่ย
มาที่อะไรวะเนี่ย
ตีสองร้อยเลย
สองร้อยเลย
แล้วกูซื้อมาพอดีเมื่อวาน กูซื้อมาหกหกถุงแล้วนะ
โหยเหี้ยตังค์เหลือสามร้อย
เหลือสามร้อย
หมดยัง
ยัง
อัพมีดเต็มแล้ว
ไป
ไป
ไปอัปเกรดมีดอันนี้เต็มแล้วไป เออเออ ไปไหนเนี่ย ดูเจ็ดสิบเมตรขึ้นรถ
ไอ
จะได้ขึ้นรถ
เวทอีโต้
อีโต้
เอ้ยดูไม้นี่ดิ
ดูไม้นี่ดิ
เฟี้ยวอ่ะ
เฟี้ยวอ่ะ
ไปขึ้นรถ
ตีเท่าไหร่วะ
ตีเท่าไหร่วะ
เสียสละให้ขับเลย
สละให้ขับเลย
โอ้ย
อะไรเหรอ
ไปซ้อนเอง
ซ้อนเอง
ไปขับเลย
ขับเลย
ผมนั่งนั่งดู
นั่งดู
โอ้ชมการแสดง
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว
ขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆอ๋อ
เร็วขึ้นเร็ว
อุ้ยออกออกออก
ทำไมมันตามไม่ติด
มันต้องขึ้นฝั่งนู้น
ขึ้นปิด
โอ้
อดทนไว้ก่อน
ฉีดยาก่อน
ฉีดยาก่อน
กระทืบ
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 ขึ้นไป
ขึ้นไป
ไปเลย
เลย
เย่ โอ้ยเอ้าจิบหายเข้าไม่ได้
รถไปไหนอะ Inside อะไรกิน area minimap มันได้ไปหาอะไรข้างในนั้นน่ะสักอย่าง นู่นไง ไอที่อัปเกรดปืนเมื่อกี้
เอา
เอา
แล้วให้กูออกมาทำไมวะ
หาอะไรอะ
หาอะไร
เนี่ยกล่องนี่ไงเจอแล้ว
นี่ไงเจอแล้ว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เป็นกล่องอะ
มีกล่อง
หาอะไรเปิดมันอะ
หาอะไรเปิดมันอะ
แป๊บนึงนะ up skill ก่อน เวลสอง pick lock ไหนวะเนี่ย
ไปเอา skill
เอา skill
มันบอกให้ up skill เลย
ไหนวะไม่มีแล้วอะไม่มีไม่มี point แล้วอะ
พอยแล้ว
Lock picking อะไรวะ
อยู่ในเซิร์ฟเวอร์
เซิร์ฟเวอร์
body
body
ล็อก
อ๋อ นี่ไง lock picking
ไหนวะ
ไหนวะ
ไอ survival อ่ะ ที่เป็นรูปไขกุญแจอะ
อืม
อืม
พอยไม่มีอัพ
ไม่มีว่ะ
ไม่มีว่ะ
เออพอยไม่มีเหมือนกันเออไม่ทำอะไรวะเนี่ย งงมากๆเลย
ในรถอยู่เนี่ย
ในรถอยู่เนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้
โว้ยต้องเอาแพทหน้าแล้ว
เอาแผ่นหน้าแล้ว